มัดรวมเลขดังสามเจ้าแม่ แม่น้ำหนึ่ง เจ๊นุก และเจ๊ฟองเบียร์ แจกเลขเด็ดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกหก นับถอยหลังวันหวยออก งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกหก โดยในงวดนี้หวยออกตรงกับวันพุธ นักเสี่ยงโชคต่างเสาะแสวงหาเลขเด็ดเลขอั้น เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดนี้ แล้ววันนี้ขอนำเสนอแนวทางเลขเด็ดจากคนดังที่คอหวยไม่ควรพลาด ซึ่งก็คือหวยแม่น้ำหนึ่ง หวยเจ๊นุกบารมีมหาเฮง และหวยเจ๊ฟองเบียร์ โดยล่าสุดทั้งสามเจ้าแม่ได้ปล่อยเลขเด็ดเลขสองตัวและเลขสามตัว งวดล่าสุดออกมาแล้ว ซึ่งมีดังนี้ หวยแม่น้ำหนึ่งพิรดา บุญนี้บารมีปู่ เลขวิ่งเจ็ด เลขสองตัว เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เลขเด็ดเจ๊นุกบารมีมหาเฮง เลขเม็ดเดียว สามหก หกสาม เลขสองตัว สามแปด หกแปด หกสอง และเลขสามตัว หกสามแปด และเจ๊ฟองเบียร์ แปดแปดแปด เลขเด็ดเจ๊ฟองเบียร์ ฟันแปด เลขสองตัว แปดศูนย์ แปดเจ็ด แปดหก เม็ดเดียว แปดสาม ห้าสามแปด อย่างไรก็ตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ